ทีมจะตบลูกนี้โอ้โห เอาแล้วไล่ไปอีกแต้ม14-15ครับ
ไอเหี่ยวเดี๋ยวพ่อไอเขียวถีบ
เอาไปครับเสิร์ฟต่อครับเข้า เสิร์ฟ under ไปหลังให้กันตั้งมาให้ตองลูกนี้ข้ามฟากให้เหมียวเหมียวตั้งให้เปิ้ลเปิ้ลมาเต่าตบ ตองขึ้นมาการเซตมาให้ทีมเดียวตบยอดลูกนี้เป็นแต้ม ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ เป็นแต้มของหนองบัว เปิ้ลจะเสิร์ฟครับ เปิ้ลหมายเลข6ของหนองบัวเสิร์ฟ เปิ้ลเสิร์ฟยงให้ตอง under มาหน้าการเซตมาให้ทีมเซตไปดิฝืนก็ไม่ได้แล้วจอดสวยงาม แก้ไขได้แต้มครับ ทีม14ทีมครับเสิร์ฟของกะพี ทีมกระโดดตบเสิร์ฟแล้วก็ลูกนี้เลยอะไรครับลูกนี้ได้อยู่แก้ไขเหนียวเปิดไปหลังมาให้หอมเซตเข้ามา กันแก้ไขข้ามมาหลัง เต่าขึ้นมาหน้ามาให้เท่าเท่าไปหลังให้ทีมเปิดให้การตั้งและไปหลังให้เปิ้ลเปิ้ลมาเข้ากลางเท่าเปิดไปหลังให้ทีมเซต มาถึงตองตองเปิดมาให้และตรงนี้เราแก้ไขเข้าไปครับทีมเข้าตั้งหนึ่งทีเลไลแล้วลูกนี้เอาหยอดแล้วก็เอาครับดูเอาหยอดแล้วมาต่อและเป็นแต้มสองครับโอ้หนองบัวเต่านี่ลูกหยอด เป็นผลครับ16-17ครับ จะเสิร์ฟโดยคุณเหมียวครับหมายเลข13เหมียว เสิร์ฟไปหลังหยอดลูกนี้ออกไปครับ เป็นแต้มของกะพีเป็น18-16จะเสิร์ฟโดยตาล หมายเลข5ตาลเสิร์ฟ ตาลเสิร์ฟออกครับ โอ้โห ตาลเขิน จะเสิร์ฟโดยเต่า หมายเลข29เต่าเสิร์ฟไปหลังได้อยู่หอมแก้ไขทีมไปให้เต่าตั้งเปิ้ลลูกนี้ต้องแก้ไขข้าม แก้ไขไม่ดีครับ เหนียวแก้ไขไม่ดี เท่าเซตดอกแล้วนี่เอาออกไป แล้วท่าและลีลาสวยครับเท่าแต่ออก จะเสิร์ฟต่อครับ หอมเสิร์ฟและลูกนี้ออกไป เป็นแต้มครับ19-21ครับของหนองบัว
ตามไป
จะเสิร์ฟคุณโดย30ยุ้ย เสิร์ฟ
เอาขามน้อง
ยุ้ยเสิร์ฟตบไปหลังลูกนี้ทีมตั้งไม่รับไม่ดีเป็นแต้มเอาแล้วครับ20-21ครับ ไล่ขึ้นมาครับ จะเสิร์ฟต่อครับยุ้ย
เอาก็มี6 คนไม่เสิร์ฟคนเดียวหรอก
ยุ้ยเสิร์ฟตบไปหลัง เป็นจังหวัดครับ
ลูกบอลเข้าลูกบอลเข้า
ครับเป็นจังหวัดครับจะเสิร์ฟไปครับ ยุ้ยเสิร์ฟ
เอาข้ามลูกข้าม
ยุ้ยเสิร์ฟตบลูกนี้ออกไปครับ เป็นแต้มของกะพี จะเสิร์ฟโดยเจ๊หน่อย ของกะพี เจ๊หน่อยจะเสิร์ฟ เหลไหลตั้งเข้ากลางไปให้เท่าแก้ไขข้ามไปลูกนี้ ลูกนี้ลงใช้ได้ ได้บอลจากลงครับ 21-22ครับจะเสิร์ฟโดยเท่า
ทำเสียงแหลมๆอย่าไปทำเสียงโอ้โหโหมันไม่ได้
ของหนองบัว เท่าเสิร์ฟ under ไปการตั้งมาให้ตองตองมาให้ทีมเส้นดอกเต่า แล้วลูกนี้เข้าไปเจ๊หน่อยเปิดแล้วลูกนี้ต้องแก้ไขการมาให้เลไลตั้งเข้ากลางให้เหมียวแล้วลูกนี้เต่าหยอดมาให้การหยอดเข้าไปเต่าตั้ง เลไลเข้ามาการ ให้ตองมาให้ถึงทีมหยอดมา เอาแล้ว ดูภาพสนามสีสัน แกไม่ร้อนบ้างเหรอแกถอดหมวกน่ะ เท่าเสิร์ฟ เท่าเสิร์ฟไปหลังให้หอมหอมรับลูกนี้กล้าตั้งมาทีมแก้ไขลูกนี้ติดโลกเอาแล้วครับ หนองบัวขึ้นนำไปครั้งแรกครับ23-22จะเสิร์ฟโดยเท่า เสิร์ฟยอดติดโลกเอาแล้ว23เท่ากัน เหมียวจะเสิร์ฟ เหมียวเสิร์ฟไปหลังตองตั้งอ้าวเป็น set point เป็น set point ครับ set point ของหนองบัว เหมียวจะเสิร์ฟ เอาแล้วครับผู้นี้พลิกไปพลิกมาครับ เหมียวจะเสิร์ฟ เหนียวเสิร์ฟไปหลังทีมโต้กลับมาเปิ้ลตั้งเท่าเซตมาหน้าและลูกนี้เรียกอะไรแก้ไขยังได้อยู่ตองตั้งมากลางก้านตั้งแล้วไปหลังมาให้เต่าเต่าเซตมาให้เลไลลูกนี้ต้องข้ามมาก้านเซตกลับไปหยอดเต่า มาให้ยุยยุยมาให้เลไลเลไลเปิดไปให้ตองลองตั้ง ก้านและลูกนี้ย่าเน็ตต้องแก้ไขข้ามมาหยอดติดครับ เป็นใส่ไปแล้วครับจากหนองบัวเซตแรก มาให้หอมแล้วเซตขึ้นมาก้านต้องเซตหยอดมาแล้วลูกนี้ได้อยู่ได้อยู่ตองตั้ง และตกไปทีม มาถึงเปิ้ลเข้ากลางเต่าเปิดไปหลังลูกนี้ออกไป เป็นแต้มของข้าให้เพื่อนมาให้ยุ้ยยุ้ยมาให้เหมียวแล้วตกมาตองลูกนี้ไม่ทันแม่ ตามไม่ทัน เป็นแต้มอีกการแก้ไขสายเบสการฟาว นำไปแล้วครับจะเสิร์ฟต่อ ปืนไปหลังมาให้หอมมาเซ็ตมาให้ทีมลูกนี้ข้ามมาหยอดเลไลโอ้ ติดเลยครับเป็นแต้มของ กะพีตามมา3-6จะเสิร์ฟไปทีม จะเสิร์ฟ
เออ อย่าทิ้งหลังเด้อเปิ้ล
ทีมโดดตบเสิร์ฟลูกนี้สวยงามแม่ยุ้ยรับไม่ได้ครับแม่ <laughs> มาเป็น5เป็น4-6ครับ ทีม ของกะพีครับเป็น5-6ครับตามมาแล้ว อย่าเสิร์ฟต่อครับทีม จะเสิร์ฟขาดว่าจะเทคตกครับ จำตก จำเสิร์ฟแล้วก็แม่ยังรับได้ครับยุ้ยเปิดได้ไรหยอดมาให้ตองตองมาให้ก้านเซตมาให้ทีมลูกนี้เซตผิดจังหวะ ปาพัดบอล
เบิ้ลบอลเบิ้ลบอล
เป็นแต้มของหนองบัว จะเสิร์ฟโดยคุณเหมียว เหมียวจะเสิร์ฟ